สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ได้มีโอกาสเดินไปหลังบ้านค่ะ เพราะว่าจะไปดูผักสักหน่อยว่าจะได้อะไรมาแกงกินเนาะว่าเด้ ก็ไปดูแห้งแล้งคักแน่พี่น้องเอ๋ยฝนบ่ตก แต่ว่าพริกนะคะนานๆทีสิได้รดนะคะเนาะก็ยังสดชื่นให้ค่ะ ทั้งพริกทั้งมะเขือนะคะ ทั้งผักอย่างอื่น เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมนะคะ ว่ามีอิหยังแน่ เอ๊ะอันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ แล้วก็มีบักพริก แล้วก็มีใบอีตู่ลาวนะคะ หรือว่าใบแมงลักนั่นเอง มะเขือนี่ก็เป็นทรงมีหน่วยเด้เนี่ย สงสัยสิได้เก็บมะเขือแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้นะคะเราก็จะมารดน้ำนะคะสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บบักเขือกันค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ มาเก็บบักเขือกัน ก็จะเอาไปไว้ป่นไว้แจ่วไว้อะไรเนี่ยค่ะ หรือกินกับส้มตำก็ได้นะ จ้ะ มาเด้อ มาช่วยกันค่ะ ให้กำลังใจกันแน่เด้อค่ะเด้อ แห้งแล้งนะคะ แต่ว่าก็อยากจะเก็บบักเขือโชว์นะคะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังพี่น้องเอ๋ย มองไปทางไหนก็บ่มีคอนเทนต์นะคะ ก็เลยเข้าป่าเข้าสวนเข้าสวนพริกสวนผักของเรานี่แหละเนาะ ให้พี่น้องได้มองดูภาพบรรยากาศเอาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเก็บมะเขือจ้ะ บักเขือ บักเขือ มะเขือดกๆค่ะ พอได้กินเด้ล่ะ เนี่ย แม่ นี่นะคะมะเขือของเราค่ะ ที่สวนนะคะ โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้องจ๋า มะเขือแล้งๆแต่ก็ได้กิน เดี๋ยวสิรดน้ำจักหน้อยก่อนนะคะ หยอดน้ำจักหน้อย มือละหน่อย มือละน้อย <laughs> พอได้กินค่ะด้วย เป็นตาภูมิใจนะคะ ได้แกงหนึ่งนะคะเนี่ย อ่อนๆด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวสิให้ดูผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้นะคะ ลุงมนเก็บไปกินน้ำส้มตำได้หลายรอบแล้วค่ะ สามสี่รอบแล้วค่ะ มัน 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 มันแก่เนาะ มันกระดักน้ำ มันกระดักแดด บัดนี้มันก็เลยออกดอกค่ะ เราก็สิคิดว่ามันสิกินบ่ได้ บัดไหนได้เอาไปกินกับส้มตำพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ มันออกดอกนะ ผักบุ้งกั้นดอก กั้นดอกมันแบบไหนนี่เด้อ เนี่ย ออกดอกแล้วบัดนี้ นี่ เห็นบ่คะ แบบนี้เลย แต่ว่าแซ่บ พริกก็ออกแล้วค่ะ ว้าย ใบอีตู เห็นบ่คะ ใบแมงลักนะคะ เนี่ย ใบแมงลักของลุงมนเพิ่นหวงไว้แท้ๆ นู่นนั่นโหระพาก็งอกฝั่งนู่น พี่น้องเอ้ย โหระพาก็งอกให้ดีดีด้วย เดี๋ยวไปหาน้ำมาหยอดเพิ่นจักหน่อยหน่อยเด้อ หาน้ำมาหยอดเพิ่นจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ แดดแห้งหลาย <laughs> แดดแห้งหลาย โอ้ มะเขือจ้ะ มะเขือเก็บมาเช้านี้พี่น้องเอ้ย อ่อนๆเลยนะคะ ได้พอได้แกงอยู่ด้วยนะคะนะหม้อนึงเลยนะเนี่ย ถ้าซื้อเขาก็ประมาณยี่สิบบาทนะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ